เนี่ยตอนนี้เราอยู่เขตเพชรบูรณ์แล้วครับ แล้วก็ นี่ผมรู้จักแต่มะขาม พวกมะขามหวานอะไรเงี้ย เพิ่งเคยเห็นมะขามหมู มะขามหมูนี่ <laughs> มันเป็นชื่อพันธุ์ใช่ไหมไม่ใช่
คือมะขาม ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
คือมะขามหวานที่มันยังไม่เป็นสีน้ำตาลอ่ะ
อ๋อ นี่ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้
มันจะเป็นแบบเนี้ย
คือยังไม่สุกเรียกมะขามหมู
เย่
นี่ มะขามหมู เราว่าทำไมต้องหมูด้วยไม่เข้าใจเลย
ลองชิมดูดิ
ชอบแบบเนี้ย ชอบเก็บเก็บกินใต้ต้นอ่ะ อืม อันไหนคือหมูครับเนี่ย
นี่ค่ะ
กองไหนอะกองไหน
อยู่ในถุงนี้
อยู่ในถุงค่ะ
อืมอ๋ออยู่ในถุง
จ้ะเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้นี่เอง
อันนี้คือสุกหมดแล้ว
มันเพิ่งเก็บมา
จ้ะแต่อันนี้สุกหมดแล้ว
อืม
อย่างเงี้ย เนี่ย
อย่างนี้นะครับ
จ้า
เรียกมะขามหมู
ขายโลละร้อย
จ้า
คือไม่ว่าจะพันธุ์อะไรก็ตามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่ยังไม่สุกเนี่ยเรียกมะขามหมูหมดเลย
จ้ะ <laughs>
อย่างนี้เอง มะขามหมู
ค่ะ
ครับ มะขามหมู ก็ที่เพชรบูรณ์นี่ก็ปลูกมะขามหวานกันเยอะนะครับ เราจะเห็น ตลอดสองแนว ข้างทางนะครับ พอเข้าเขตเพชรบูรณ์ก็เริ่มมีร้าน
มันมีเป็นบางช่วงนะ
มาตั้งแล้ว
เหมือนกันเนาะแต่ว่าปีนี้กุมภาปกติมันก็เป็นมกราป่ะคะ
ใช่ปีที่แล้วนี่สุก
อ๋อ
เร็ว
ปีที่แล้วมกราปีนี้ก็ ถอยมานิดนึงกุมภา
แต่ปี
ถ้าแล้วถ้าเดือนหน้าจะมีไหมฮะ ไม่มีแล้วเนาะไม่มีละ
หน้าไม่มีแล้ว
ก็ช่วงนี้เนาะกุมภา
จ้ะจะมีแต่ช่วงนี้ อันนี้
มะขาม
ค่ะ
ก็สำหรับใครอยากได้มะขามหมูนะครับ ก็มาแวะซื้อกันได้นะครับ มีตลอดสองข้างทางเลยนะ บนถนนหลวงนี่แหละ นะครับ ที่เพชรบูรณ์นี่เยอะเลยนะครับ ไปไหนก็เจอนะฮะ ช่วงนี้